เฮ้ยทำงานต่อดีกว่า เฮ้ยไอ้นิว
นิว นิว
ไอ้นิวตกบันไดไปโรงพยาบาลเร็ว
นิวแกอย่าไปอะไรด้วย ไอ้นิว
เฮ้ย ไอ้นิว
ฮัลโหลโรงพยาบาลใช่ไหมครับพอดีมีคนตกบันไดน่าจะคอหักครับรีบมาเลยนะครับ ซอย23ครับ
แกอย่าไปเลยนะเว้ยไอ้นิว
แฮ่ ใครเป็นไรวะ
เล่นอะไรของแกวะ ถูกใจหมดเลย
เมื่อไหร่จะเลิกเล่นแบบนี้เนี่ยนิววันนั้นก็ทีนึงแล้วนะ
ใช่คิดได้ไงวะเอาอีโนมากรอกปากตัวเองแล้วมาชักต่อหน้าเพื่อนอ่ะ
โอ้ยขอโทษก็แค่อยากรู้ว่าพวกแกจะมีปฏิกิริยาไงบ้างอ่ะ
นี่ไม่รวมที่แกแกล้งขาหักให้ฉันกระเป๋าอุ้มแกเป็นอาทิตย์เลยนะ
อ๋อ โอ้แล้วฉันยังปวดหลังไม่หายเลยเนี่ย
โอ้ฉันก็แค่หยอกเล่นนะไม่อยากให้เครียดกันนะ
แต่พวกฉันไม่เล่นไงและถ้ายังทำแบบนี้อยู่นะพวกฉันจะไม่เป็นห่วงแล้วปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเลยเอาไหม
จริงไม่ต้องเสียเวลาเรียกรถพยาบาลแล้วด้วยปล่อยให้ตายไปเลย
โอ้ถ้าวันหนึ่งไม่มีฉันอยู่น่ะพวกแกจะเสียใจนะเว้ยที่ไม่มีคนแกล้งอ่ะ
เออตายจริงก็ดีกูจะรำคาญแล้วเนี่ย ไปไหม
ทุกคน นี่คือน้องใหม่ในทีมของเราชื่อนุ่น
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อเปานะจ๊ะมีอะไรก็ถามพี่ได้
พี่เป้นะ
ส่วนพี่ชื่อนิวนะจ๊ะหล่อที่สุดแล้วในแผนกเนี้ยถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ไม่ต้องถามพี่หรอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปอะนุ่นไปนั่งที่โต๊ะก่อนไปอย่าไปสนใจเลยเดี๋ยวพี่สอนงานให้ อันนี้ก็เป็นเอกสารที่รายชื่อของลูกค้านะที่เราต้องจัดรายการแล้วก็เตรียมออเดอร์ให้เขา คร่าวๆก็ประมาณนี้มีอะไรสงสัยอีกไหม โอเคถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่ได้นะ
เป้ น้องนุ่นเขาพูดเป็นปะวะตอนในไอซ์สอนงานน่ะไม่พูดไม่จาไม่ถามอะไรสักคำ
น้องเขาน่าจะเป็นคนพูดน้อยเหรือมั้ง
แต่ฉันว่ามันแปลกๆนะเว้ย
แต่ยังไง ฉันว่าน้องเขาก็ปกติดีนะ แต่แกเหอะหัดพูดน้อยๆแล้วก็ทำงานบ้าง
เอ้า
หรือไม่จริง
ทำงานก็ได้วะ
นุ่น เดี๋ยวเที่ยงนี้ไปกินข้าวกันนะพวกพี่อยากเลี้ยงต้อนรับเรา นี่เชื่อฉันนะ ร้านเนี้ยอร่อยสุดละ
โหทุกรอบเลยอ่ะ
จริง กินกะเพราจนหน้าไอ้เปาจะเป็นกะเพราอยู่แล้วเนี่ย
จะว่าไปก็เหมือนอยู่นะ
อีส
งอนงอนงอนไม่งอนนะจ๊ะไม่ยอดยาหยี
นี่มาจ้ะ
โอ้แซวนิดแซวหน่อยทำเป็นงอน นุ่นมีอะไรเปล่า
งั้นฉันว่าไปกันเถอะ ฉันผ่านทางนี้ทีไรนะขนลุกทุกทีเลยอ่ะ
เป็นไรอ่ะปวดท้องเหรอ
มันจะเล่นอีกตบปากจีก ไป
มองอะไรอ่ะ อยากกินเหรอ
ไอ้นิว น้องมันมองอะไรของมันวะ
ไม่รู้ดิสงสัยไม่เคยเห็นของเส้นไหว้มั้ง
เฮ้ไอ้นี่ไปเถอะ
หรือว่าน้องมันหิวจริงวะเป้ อ้าว
เฮ้ยรอด้วย
เป้ไอ้นิวไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ไปไหนของมันวะ
ฉันโทรหามันก็ไม่รับว่ะ
ฉันเนี่ยไลน์มาตั้งนานแล้วมันก็ไม่ตอบ
เออมีใครรู้ปะวะว่าไอ้นิวลาไปไหนตั้งหลายวัน
ไม่รู้อ่ะ
หายไปไหนของมันตั้งหลายวันวะ ฉันจะถามมันเรื่องงานก็ถามไม่ได้
เฮ้ย
อะไร
อะไรกันวะ
ผมเป็นน้องชายของพี่นิวนะครับ ขอแจ้งว่าพี่นิวได้จากเราไปแล้ว คืนนี้สวดอภิธรรมเป็นคืนสุดท้าย
ไม่น่าเลยนิว
วันนั้นฉันปากเสียไปแช่งมัน มันตายจริงเลยเหรอวะ
แกว่าไอ้นิวมันจะโกรธพวกเราไหมวะ
ฉันว่ามันอาจจะไม่ได้โกรธเราขนาดนั้นก็ได้เปา แต่คนที่แช่งมันเต็มๆอ่ะ คือเป้
เอาเฮ้ย ทำไมทิ้งกันเนี้ย
ไอ้ที่ชอบที่ชอบนะไอ้นิว อย่ามาแกล้งฉันอีกเลยนะ แต่ถ้าอยากแกล้งจริงๆอะแกล้งไอ้เป้นู่น
ไม่มีเลยหรอก เนี่ยไอ้นิวมันไปเกิดแล้ว
ทำไมวันนี้บรรยากาศมันดูวังเวงจังวะ หูฝาดแน่เลยอ่ะ เดินผ่านทางนี้ทุกวัน ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไอ้นิว ฉันขอโทษนะเว้ย ที่เคยพูดจาไม่ดีใส่อ่ะ
ไอ้ช่วยฉันด้วย ช่วย
จะช่วยยังไง จะช่วยไม่ได้หรอกเว้ยฉันขอโทษนะ ฟัง
ไม่ต้องโตมาแล้วเพื่อนฉันไม่มีงานอะไรจะถามแกแล้ว ไอ้นิวฉันขอโทษ อย่ามาหลอกหลอนฉันเลย ฉันพูดเพ้อๆแบบนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ อะไรวะเนี่ย ข้าไม่เปิดจะข้ามาเอง
เอ้า ลืมรถอีกแล้ววะเนี่ย อะไรวะ
เฮ้ย ใช่ ใช่ใช่ไหมวะ
ใช่แล้ว
ไอ้นิสัยขี้แกล้งแกมันติดกับแกจนตายเลยวะไอ้นิว
แกแช่งฉันทำไมเพื่อน
ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าไปแช่งแกเลยนิว
ไปอยู่
ไม่ ฉันไม่อยู่แกหรอก กูจะผ่อนได้หมดเลยอยู่ไปเลย
สมน้ำหน้าอยากแช่งให้ฉันตายดีนัก <laughs> โอ้ยเสียดายไม่ได้ตั้งกล้องไว้โอ้ย